พระมหากษัตริย์ ท่านเป็นหลักชัยให้กับประเทศชาติท่านเป็นกลางทุกอย่าง ท่านไม่ยุ่ง เรื่องการเมืองไม่ยุ่งใดๆทั้งสิ้นกับผลประโยชน์คนอื่นท่านดูแลเป็นเสาหลักให้กับประเทศชาติเป็นจอมทัพไทย ผู้ที่ไปใกล้ชิดท่านไปทำงานไปเข้าเวรท่าน จะต้องไม่เกี่ยวกับการเมือง นี่คือสถาบันพระมหากษัตริย์ในอดีตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านคาบเอาปากคาบดาบ ขึ้นไปเพื่อไปไล่ศัตรูออกจากแผ่นดินพระเจ้าตากสิน ท่านรวมไพร่พล มีอยู่น้อยนิดตีหัวเมืองต่างๆให้ให้รวมเป็นหนึ่งเดียว นี่คือบุญคุณพระมหากษัตริย์ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พัฒนาทุกอย่าง ทำงานจนท่านไม่เดินไม่ไหว ปัจจุบันรัชกาลที่สิบท่านเป็นหลักชัยให้กับประเทศชาติต้องคงไว้ สามสีนี้อยากให้พวกเราได้ช่วยกัน ประเทศชาตินั้นทหารทำหน้าที่ รักษาแผ่นดินที่บรรพบุรุษเราเหลือไว้ให้เท่านี้ อดีตไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่พวกเราคงทราบอยู่ แต่ปัจจุบันมีเท่านี้ ผมในหน้าที่แม่ทัพภาคที่สองรับผิดชอบภาคตะวันออกเฉียงเหนือผมจะต้องดูแลแผ่นดินนี้ ในยุคที่ผมเป็นแม่ทัพอยู่ ให้ดีที่สุดถ้าลุกเข้ามาในห้วงที่ผมอยู่ไม่ได้